เช้าหนึ่งกุมภาพันธ์วันนี้ครับหกสี่ ผู้คนก็ ยังทยอยมาไม่ขาดสายครับ อยู่ด้านในครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ฝั่งหน้าวัดลำดวนครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในอีกรอบหนึ่ง แตงโม แตงโมนอนนี่บ่ แตงโมดีแน่บ่ <laughs> บรรยากาศ ยังอยู่ครับ เช้านี้เป็นเช้าสุดท้ายก่อนที่หวยจะออกครับอสมนี่ นอนนี่ป่ะ
จ้า นอนนี่ตื่นนี่
<laughs> ผมมาทุกวันเห็นทุกวัน นี่จะได้เองกันน้อง
จ้า
เรื่อยๆ
เรื่อยๆจังโจจังโจ
เต้นมาเดี๋ยวมัน ถ้าวันนี้โดนอ่ะคอยดูพวกคุณไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอก
ลุงว่าดิ
นอนโดนแน่นอนเชื่อผมเหอะ
ถ้าโดนก็ลำบากยิ่งกว่านี้เนาะ
ครับ
ถ้าโดนลำบากยิ่งกว่านี้
ยอมลำบากขอให้โดนจริง
ครับ
ยอมโดนใช่ไหม
ยอมโดน <laughs> โดนแล้วมีความสุข
ๆขอให้เขามีความสุข
เอาโดนเราได้เงินน่ะยอมโดน
ครับ
ฮัลโหล
จะดูแล้วเจ็บปวดมาโดน
อืม
อุตส่าห์มา
ครับเช้านี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในแป๊บหนึ่ง ตามมา
เพื่อนไม่เห็นเลยคนเดียวน่ะ
อยู่ในนี้หมดครับอยู่ในนี้หมด เกือบหมดเกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว
วันนี้รวยนะคะ
รวยแน่นอน
รวยแน่นอน
โค้งสุดท้ายจริงๆครับวันนี้ ปานเลยโอ้ย
อัดเด้ง
ไม่ใช่จอ
เจ้ามือหนึ่งมือแต่เต้นค่ะเมียนไม่นะ
น้อง น้องติ้งตามนะเออ
โชคลาภหาเอาเองนะแม่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงจ้า บ้านอันนี้มันได้เจ้
อืม
เดียมิน
เนี่ยคุยเราเตรบ้านเลยโอ้ยโต
ยโมสโรโอ้
เด้
อย่างคุยอย่างคุยโนเตรบานปันเน่
ครับนี่โค้งสุดท้ายแล้วครับ โค้งสุดท้ายจริงๆแหละตอนนี้ เดี๋ยวบ่ายๆก็รู้เนาะ
ครับผม มีเวลาอยู่ประมาณสัก สองสามชั่วโมง
ครับ
ครับเดี๋ยวจะมือเขาก็จะ
เดี๋ยวบ่ายๆนี่ผมว่ามาอีกเพียบนะ
ครับ ครับเหลือเวลาเล็กน้อยแล้วจะมือเขาจะปิดการทำการ
บ่ายๆบ่ายๆประมาณสี่โมงอ่ะถ้าโดนเยอะดิท่านไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่ทีเนี้ย
ยังมีเวลาจดจ้องมอง หา
บ้านบ้านจบ บ้านบ้าน ครับเดี๋ยวดูทางนี้แป๊บหนึ่ง
แล้วแต่ดวงนะจ๊ะแม่ วันนี้เดี๋ยวไม่ไม่เกินสี่โมงนี่แหละจ้ะ เชิญด้านในเลยค่ะ
หลับตาข้างหนึ่ง
เสียงอะคุ้นๆแต่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาใช่ไหมคะเชิญด้านในเลยค่ะ
ถ่ายไม่ติดวะ
ถ่ายไม่ติด ล็อกโทรศัพท์ล็อก
ผมวันแรกก็เหมือนกัน
ต้องลองดูทำไม
รีบูตเครื่องใหม่
อ่าอ่าได้แล้วค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปค่ะ ไอ้กี้มันออยถ่าย
อืม น้อยนานี่
เทนมีค่ะเทนมี
เป็นมี ทำไมมาสายแท้
<laughs> มาวันนี้แหละจะได้ไม่ต้องมีคนเยอะ
อืมวันนี้คน
จะได้ดูชัด
ครับ เห็นเลขอะไรบ้างเนี่ย
ๆอืมไว้ในใจค่ะไว้ในใจ
เออบอกพอบอกได้ไหม ครับวันนี้ หวยจะออกแล้ว มีโอกาสได้ดูใกล้ๆครับวันนี้ <laughs> เนยนะนี่เนยนะ อ๋อบิดเคลียร์ตรงเนาะ ประมาณ กี่โมงแล้วครับนี่เกือบสิบโมงแล้วครับวันนี้ ครับผู้คนก็ยังคึกคักอยู่ครับ